สวัสดีครับก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับในเกม One Punch Man นะครับวันนี้เราก็จะมา ทำการสุ่ม supply กันนะครับเพราะวันนี้มันมี โบนัสนะครับเรามาดูนะครับโบนัสอะไรเอ่ย ใช่ไหมครับการ์ดอัพดาว drop rate up นะครับแต่การ์ดพี่ก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับพอดีพี่ไม่ได้เก็บไว้ไอ้นี่เท่าไหร่ ก็คือแบบไม่ได้ซื้อเติมครับอะไรเงี้ยมันก็มีน้อยหน่อยนะครับ เราก็ไปดูกันเห็นเขาบอกกันว่า อัพก็เหมือนไม่อัพมาลองดูกันดีกว่าครับว่ามันจริงปะ ไปกันเลยโอ้โหอันเดียวจริงๆเด้อ เกลือเกิน ไปลองอีกที ก็ยังดีนะครับได้อันหนึ่ง เอาไปลองอีกทีแล้วกันครับ ได้2อันดีขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ มาลองอีกทีเอ้า โอ้ยได้3อันนะครับก็ยังดีนะครับ เรามาลองดูอีกทีแล้วกัน ก็ดีนะครับ ก็ นี้เดี๋ยว พี่ขอลองเปลี่ยนหน่อยแล้วกัน มา โอ้ได้ตามังกรด้วยนะครับ ไปครับก็กับแพ็คสุดท้ายนะครับ คนเราชอบดวงครับชอบเลข9ครับเดี๋ยวดูเลข9หน่อยไม่มีอ้าวชิบหายแล้วกู มาอันสุดท้ายแล้วไม่รู้เกลือไปนะ ก็ยังดีนะครับก็ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับก็ โอเคครับ ก็สนุกสนุกกันไปนะครับอ่ะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสุ่ม การ์ดอัพดาวนะครับก็ถือว่าเกลือไหม ก็ไม่ถือว่า ไม่ถึงกับเกลือนะครับเพราะว่ามันสุ่มมันก็ได้ทุกรอบนะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่แบบแบบ จะหรูหราเท่าไหร่ไม่ได้มากสุดก็3นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบ เปิดแล้วไม่เจออะไรเลย <laughs> โคตรสวยเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ขอไปเช็คก่อนนะครับว่าพี่มีกี่อันไม่รู้นะครับแต่ตอนก่อนหน้านี้รู้สึกพี่จะมี20กว่าอันนะครับ เราไปดูกันแล้วกัน ได้มา10อันเองเหรอวะ ก็ประมาณนั้นละมั้ง <laughs> ว่า40กว่าอัน ครับ ก็เป็นไงครับก็ ถือว่า ไม่น่าเกลียดนะครับก็ถือว่าใช้ได้ แล้ว สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้ก็ลองคอมเมนต์มาด้านล่างกันดูนะครับว่า สุ่มแล้วเป็นไงกันบ้าง ส่วนพี่เดี๋ยวขอไปซื้อตัวชิ้นส่วนนี้ก่อนนะครับเพราะว่า พี่ขาดอีกชิ้นเดียวครับพี่ก็จะรวมเป็น รองเท้าดินระเบิดได้แล้วนะครับส่วนที่เหลือพี่ก็จะไปซื้อเป็นการ์ดอัพดาวแล้วครับเพราะว่า พี่ไม่ได้ใช้พวกอุปกรณ์ของตัว สีม่วงเท่าไหร่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปรวมก่อนนะครับ ทำไมมันไม่ขึ้นรวมให้กูวะเนี่ยอ๋อนี่ เดี๋ยวเราจะได้มารีวิวกันนะครับว่าใช้ดีแค่ไหนอะไรไงนะครับ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ได้นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วช่วงนี้อาจจะเงียบๆหน่อยครับเพราะพี่เตรียมจะไปทำบทสรุปของ Delivery from the Pain ครับซึ่งเป็นเกมที่คนส่วนใหญ่เล่นกันไม่ค่อยจบนะครับ แต่พี่จะทำจบให้ดูนะครับพี่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับก่อนจะทำเป็นบทสรุปเลยเพราะว่าพี่เล่นไปไกลพอสมควรแต่ยังไม่ถึงกับจบนะครับ ก็เลยยังไม่อยากรีบทำให้พี่ไปลองเล่นก่อนครับ ตอนนี้ก็จะเห็นนะครับว่าพี่มีกรอบไอ้นี่แล้วนะครับ กรอบดู real time นะครับอันดับ ประลอง master แล้วนะครับตอนแรกจบซีซั่นที่แล้วพี่ลืมซื้อครับนึกว่ากลับมาซื้อได้ครับแต่พอ rank มันตกมันไม่สามารถซื้อได้นะครับเราต้องซื้อตอนที่ rank เราถึงนะครับ ถ้ายังไงถ้าใครชอบก็สามารถกดติดตามกันได้นะครับนี่ก็จะมีอะไรอัปเดตใหม่ๆเรื่อยๆครับยังไงก็ขอให้โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ